สวัสดีค่ะ ขยันเทียวชาแนลนะคะท่านผู้ชม วันนี้มาแบ่งปันบอนสี อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะท่านผู้ชม คนไหนอยากได้นะคะก็ มาดูได้เลยนะคะคนไหนอยากได้แบบไหนนะคะก็ อันนี้ก็เป็น นี่เริ่มกัดสีแล้วนะคะเนี่ยอันนี้เริ่มกัดสีแล้วนะคะ สีขาวๆเนี่ยเริ่มกัดแล้วนะอันนี้เป็นหงเหินนะคะอันนี้หนูขายอยู่ที่สี่ร้อยนะคะ นี่มีสามใบนะคะ สี่ร้อยค่ะหงเหินค่ะ นี่คนไหนอยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะนี่หงเหินสี่ร้อยนะคะท่านผู้ชม สามใบค่ะ กำลังกัดสีแล้วนะคะนี่กำลังเป็นสีชมพูแล้ว นี่แบบนี้เลยค่ะ สี่ร้อยนะคะอันนี้ ก็อันนี้ก็เป็นกวนอูนะคะกวนอูอันนี้ก็สี่ใบนะคะแล้วก็แทงขึ้นมาอีกยอดหนึ่งแล้วนะคะ นี่สี่ใบนะคะอันนี้เราขายอยู่ที่สี่ร้อยเหมือนกันค่ะ นี่กวนอูนะคะนี่สวยๆเลยค่ะนี่ นี่ คนไหนสนใจคนไหนอยากได้นะก็โทรมาสอบถามได้นะคะสี่ร้อยเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็กวนอูเหมือนกันนะคะ อันนี้สวยๆเลยดูดิ อันนี้เขาเขามีหน่อขึ้นมาอีกแล้วนะคะเนี่ยมีมีมีใบเพิ่มอีกแล้วอันหนึ่งสี่ร้อยเหมือนกันค่ะกวนอู นี่สวยๆเลยค่ะ อันนี้อันนี้ ตะลาแม่กุสุมานะคะอันนี้อันนี้ก็สี่ร้อยเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนี่เขากำลังมีใบนี่แทงยอดขึ้นมาอีกยอดหนึ่งนะคะเท่ากับว่าเป็นเป็นอ่าห้าใบค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะสี่ร้อยเหมือนกันค่ะนี่ สี่ร้อยเหมือนกันตะลาแม่กุสุมานะคะ อันนี้สาวสันกำแพงค่ะอันนี้สวยมาก สาวสันกำแพงอันนี้สี่ร้อยเหมือนกันค่ะ ใบเขาแข็งแรงมากนะคะก้านเขาแข็งแรงมากสาวสันกำแพง นี่ สี่ร้อยเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นไก่ราชาวดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้เขาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาโผล่ขึ้นมาอีกเนี่ยคือเขาก็จะ เขาก็จะกัดสีแล้วนะคะเนี่ย อันนี้หนูขายอยู่ที่สี่ร้อยเหมือนกันค่ะไก่ราชาวดีนะคะ นี่ถ้าดูชัดๆก็จะเห็นว่าถ้าเขาโผล่มาก็เขาจะกัดพร้อมกัดสีได้เลยนะคะเนี่ย ไก่ราชาวดีค่ะอันนี้สี่ร้อยเหมือนกันนะคะนี่เขามีลูกอ่อนเขาด้วยนะคะเนี่ยมีลูกอ่อนเขา ด้วยนะคะเนี่ย ลูกอ่อนสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมเนี่ยลูกอ่อนเขาไก่ราชาวดีค่ะสี่ร้อยเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็น สาวน้อยป่าแป้งนะคะแต่หนูไม่ได้แยกนะคะท่านผู้ชมเนี่ยมันมีหลายต้นค่ะท่านผู้ชมมีต้นใหญ่สองต้นแล้วมีต้นเล็กอีกแต่หนูไม่ได้แยกนะคะอันนี้สาวน้อยป่าแป้งค่ะอันนี้หนูขายอยู่ที่ แปดสิบนะคะนี้ เอาแปดสิบเนาะแบ่งปันกันค่ะเพราะว่าหนูมันเยอะค่ะหนูดูไม่ไหว <laughs> แบ่งปันกันค่ะอันนี้แปดสิบแล้วกันมันมีสองต้นนะคะท่านผู้ชมขาเนี่ยคนไหนดูก่อนได้ก่อนค่ะ <laughs> เนี่ย อันนี้เป็น อันนี้เป็นอ่าฮกหลงนะคะ อันนี้เป็นฮกหลงเขามีเขามีลูกเขาแล้วนะคะฮกหลงอ่ะเขามีหัวนะคะท่านผู้ชมของหนูเนี่ยคืออันเนี้ยมีหัวเพราะว่าอันเนี้ยหนูหนูหนูปลูกเองกับมือเลยฮกฮกหลงก้านเขาจะแข็งแรงมากนะคะเนี่ยแล้วเขามีลูกออกมาอีกเขามีหัวค่ะถ้าสมมุติว่าเราเอาไปใส่กระถางใหญ่ๆนะคะฟอร์มเขาจะใหญ่มากค่ะแต่เนี่ยหนูใส่กระถางเล็กค่ะนี่เขามีเขาเขามีลูกเขาอีกแล้ว อันนี้หนูขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะท่านผู้ชมนี่คนไหนอยากได้เนี่ยก็ โทรมาสอบถามหนูได้เลยนะว่ายังอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สวยมากชมอันนี้เป็นไก่อันนี้เป็นไก่ราชาวดีค่ะแต่ว่าสีของเขาจะแปลกนะสีเขาจะออกกัดสีเป็นสีม่วงค่ะท่านผู้ชมเนี่ยดูดิสวยมากเลยค่ะ นี่อันนี้หนูขายอยู่ที่สี่ร้อยนะคะ สี่ร้อยค่ะท่านผู้ชมเนี่ยดูดิเขากัดสีแล้วนะคะเนี่ยสวยๆเลย อันนี้ไก่ราชาวดีหนูขายอยู่ที่สี่ร้อยสองใบนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นของขวัญค่ะนี่กำลังสวยเลยตะมุตะมิเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ตะมุตะมิเลยของขวัญนะคะอันนี้ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปใส่กระถางอ่าใส่กระถางใหญ่นะคะเปลี่ยนอ่าเอาดินให้เขาใส่ให้เขาใหม่อย่างเงี้ยนะเขาจะฟอร์มสวยมากค่ะเขาจะเป็นสีชมพูออกขาวๆและใบเขาจะใหญ่มากนะคะท่านผู้ชมอันนี้สวยจริงๆค่ะของขวัญอันนี้หนูขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะแต่หนูยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเพราะว่าเดี๋ยวถ้าขายแล้วมันมันการแพ็คส่งมันจะยากหนูก็เลยใส่กระถางเล็กไว้ค่ะของขวัญเขาชื่อว่าของขวัญนะคะอันนี้หนูขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสวยมากค่ะท่านผู้ชมสวยจริงๆ อันนี้ Bubble Red นะคะอันนี้ Bubble Red Bubble Red สวยๆเลยค่ะคนไหนอยากได้นะคะอันนี้หนูขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ Bubble Red หรือว่าท่านจะเอาเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้นะคะ อ่าบอกบอกหนูว่า อาจะทำเป็นของขวัญปีใหม่อย่างเงี้ยหนูจะแพ็คให้นะคะจะแพ็คให้แล้วก็อ่าใส่โบติดโบให้นะคะตรงนี้ก็หนูก็จะเอาพลาสติกห่อให้แล้วก็จะติดโบไว้ให้บอกว่าส่งเป็นของขวัญแบบนี้นะคะก็ได้ค่ะท่านผู้ชมบอกหนูได้ว่าท่านจะให้ส่งแบบกระถางหรือว่าจะส่งเป็นลูกลูกตุ้มแต่ถ้าส่งเป็นกระถางแบบนี้ค่าใช้จ่ายค่าขนส่งก็จะแพงนิดนึงนะคะ นะถ้าเป็นลูกตุ้มค่าขนส่งค่าค่าส่งก็จะถูกนิดนึงแต่ถ้าแบบนี้ก็ถ้าส่งทั้งกระถางก็จะแพงนิดนึงค่ะอันนี้หนูขายอยู่ที่ห้าร้อยนะ แต่จริงๆอ่ะเป็นห้าร้อยห้าสิบนะคะแต่เนี้ยหนูขายแค่ห้าร้อยพอค่ะ เนี่ยแบ่งปันกันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าหนูก็มีเยอะค่ะแบ่งปันครั้งนี้ ก็ถัวเฉลี่ยกันไปเนาะ อันนี้สวยมากค่ะท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าเหลืองบุษราคำค่ะท่านผู้ชม อันนี้สวยมากนี่นี่เขาแทงหลอดมาอีกหลอดนึงแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยดูดิสวยมาก อันนี้ถ้าไปเราไปเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่ฟอร์มเขาก็จะเหมือนของขวัญค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวยมากๆเลย อันนี้อันนี้หนูขายสี่ร้อยค่ะเหลืองบุษราคำเพราะว่ามันเป็นไม้ที่หายากนะคะ ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีกัน หนูก็เลยขายอยู่ที่สี่ร้อยนะคะ ท่านผู้ชม อ่าสวยมากๆค่ะ อันนี้ความแปลกของเขาคือจริงๆแล้วน่ะ อ่าเขาเป็นกวนอิมนะคะเขาเป็นกวนอิมแม่ของเขาเป็นกวนอิม แต่ต้นของเขาอ่ะเหมือนคล้ายๆเจ้ากรุงลงกามากเลยท่านผู้ชมดูดิ ใบของเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่ายอดที่โผล่มาเนี่ยจะเป็นเหมือนกันไหมนะคะเขาเหมือนเจ้ากรุงลงกามาก แต่เขาไม่ใช่นะคะ เป็นกวนอิมค่ะท่านผู้ชม นี่สวยมาก อันนี้หนูขายอยู่ที่สามร้อยนะคะ ท่านผู้ชม นี่ คนไหนคนไหนไอจองไว้ก่อนได้ก่อนเด้อ <laughs> นี่สวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่เนาะสวยมาก อันนี้ชายชนค่ะ นี่ชายชนชื่อสวยเลยเขายังไม่กัดสีนะคะ อันนี้ชายชนเขายังไม่กัดสี อันนี้หนูขายอยู่ที่ชายชนอันนี้นะหนูขายอยู่ที่พันสองนะคะเขายังไม่กัดสีนะคะ ท่านผู้ชม นี่หนูขายอยู่ที่พันสองค่ะสวยๆเลยค่ะ เนี่ยทักมาได้เลยค่ะแล้วก็อันนี้เป็นอ่าทับทิมแดงหรือทับทิมสยามนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้หนูขายอยู่ที่ร้อยหนึ่งค่ะ ท่านผู้ชมนี่ทับทิมแดงหรือทับทิมสยามนะคะ ต้นเล็กๆเนี่ยสามใบค่ะ อันนี้หนูขายอยู่ที่ร้อยหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมนี่แล้วก็อันนี้ไก่ตัวงามนะคะ ท่านผู้ชม ไก่ตัวงามงามจริง ๆ ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะนี่ไก่ตัวงาม อันเนี้ยหนูขายอยู่ที่ห้าร้อยนะคะ นี่ไก่ตัวงามค่ะ นี่สวยสมชื่อเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ไก่ตัวงาม อันนี้หนูขายอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ นี่คนไหนสนใจก็ทักมานะคะ สอบถามหนูได้ค่ะ อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ นี่ไก่ตัวงามเหมือนกันค่ะ ตัวเมื่อตัวเมื่อกี้ตัวเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นไซส์เล็ก อันนี้หนูขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะ อันนั้นขายที่ห้าร้อยอันนี้อยู่สามร้อยห้าสิบนะเขากำลังกัดสีนะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่กำลังกัดสีเลยสวยๆเลยค่ะเนี่ยนี่ขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะ สนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ ท่านผู้ชม อันนี้สตรอเบอรี่สตาร์นะคะ อันนี้ฟอร์มเขาใหญ่แล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ย ฟอร์มเขาใหญ่แล้วค่ะ ท่านผู้ชม อันนี้หนูขายอยู่ที่สี่ร้อยนะคะ ที่จริงแล้วราคาราคาสี่ร้อยห้าสิบละแต่ว่าหนูขายแค่สี่ร้อยนะคะ เนี่ยฟอร์มใหญ่ๆ ใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ อันนี้หนูขายอยู่ที่สี่ร้อยนะคะ นี่สตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ นี่สวยๆเลย อันนี้เป็น ไก่ทองประเสริฐนะคะท่านผู้ชมอันนี้สวยมากๆเลยเขากัดสีแล้วนะคะเนี่ยดูเขากำลังกัดสีค่ะอันนี้หนูขายอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบนะคะ สวยมากเขาเป็นไม้ไอ้ไม้หายากค่ะท่านผู้ชมราคาเขาก็เลยสูงค่ะเนี่ย ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอกันนะคะกำลังกัดสีค่ะอันนี้แปดร้อยห้าสิบสวยมากค่ะท่านผู้ชมสวยจริงๆสนใจก็ทักมาสอบถามหนูได้นะคะ อันนี้อีเหนานะคะอีเหนา ยังไม่กัดสีค่ะท่านผู้ชมค่ะเขามีอยู่สามต้นนะอันนี้หนูขายอยู่ที่ร้อยหนึ่งนะคะเนี่ย อีเหนาเขามีอยู่สามต้นค่ะท่านผู้ชมอันนี้หนูขายอยู่ที่ร้อยหนึ่งนะอีเหนาค่ะ อันนี้เป็นไม้ป่าก้านดำนะคะท่านผู้ชมไม้ป่าก้านดำอันนี้หนูขายอยู่ที่ร้อยหนึ่งเหมือนกันฟอร์มเขาใหญ่แล้วนะคะเนี่ย ฟอร์มเขาใหญ่แล้วหนูขายที่ร้อยหนึ่งเหมือนกันค่ะไม้ป่าก้านดำ อันนี้ก็ไก่ราชาวดีเหมือนกันตรงขาเนี่ย อันนี้หนูขายอยู่ที่สี่ร้อยนะคะนี่เขากำลังจะแตกแตกยอดออกนะคะเนี่ย หนูขายอยู่ที่สี่ร้อยกำลังกัดสีค่ะสวยๆเลยค่ะ อันนี้เป็นไม้ป่าก้านดำนะคะอันนี้หนูขายอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ห้าสิบบาทนะคะไม้ป่าก้านดำนะคะขายอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ อันนี้สหัสเดชะค่ะสหัสเดชะอันนี้หนูขายอยู่ที่ร้อยหนึ่งนะคะ นี่กำลังน่ารักตะมุตะมิเลยค่ะหนูขายอยู่ที่ร้อยหนึ่งนะคะแบ่งปันกันค่ะท่านผู้ชมค่ะอยากได้ก็ทักหนูมานะคะส่งให้ค่ะ กำลังสวยเลย ก็มีอีกนะคะอันนี้ อันนี้ ทับทิมแดงหรือทับทิมสยามนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่สวยมากฟอร์มเขาใหญ่มากนี่เขามี baby เขาด้วยนะคะท่านผู้ชมเนี่ย baby เขาด้วยนะคะอันนี้หนูขายอยู่ที่ร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชม เนี่ยหนูขายอยู่ที่ร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชมนี่สวยๆเลยค่ะ นี่สวยๆเลยนะคะอยากได้ก็ทักหนูมาเนาะหนูส่งให้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นอ่า อ่า พญาจงอางนะคะที่หนูส่งให้ลูกค้าไปที่หนูส่งให้ลูกค้าไปแถมให้ลูกค้านะคะคือต้นจริงๆของเขาล่ะถ้าเขาโตเต็มที่แล้วเขาจะสวยแบบนี้แหละค่ะนี่กำลังหน่อขึ้นเลยนะคะอันนี้หนูขายอยู่ที่ร้อยห้าสิบนะคะพญาจงอางนี่ก้านขาขาดำนะคะขาลายดำนะคะท่านผู้ชมสวยๆเลยค่ะเนี่ยสวยๆเลยหนูขายอยู่ที่ร้อยห้าสิบนะคะกำลังสวยเลย อันนี้หนุมานค่ะยังไม่ยังไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่นะคะ อันนี้หนุมานยังไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่ค่ะอันนี้หนูขายอยู่ที่สี่ร้อยนะคะท่านผู้ชม นี่ หนุมานค่ะหนูขายอยู่ที่สี่ร้อยค่ะ อันนี้สอพิญญานะคะต้นต้นต้นแม่ของเขาจะสวยมากนะคะท่านผู้ชมอันนี้หนูมาแบ่งปันค่ะหนูหนูเอามาแบ่งปันนะคะต้นนี้ คือถ้าท่านผู้ชมได้ไปเลี้ยงแล้วจะไม่ผิดหวังค่ะต้นนี้สวยจริงๆค่ะอันนี้หนูขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะเพราะว่ามันหายากมากไม่ค่อยมีค่ะตามร้านอ่าบอนสีทั่วไปจะไม่ค่อยมีนะคะหายากค่ะอันนี้หนูขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบแต่สวยจริงๆค่ะท่านผู้ชมการันตีได้เลยว่ามันสวยจริงๆถ้าเขาโตมาฟอร์มเขาใหญ่นะคะสวยจริงๆค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ มีคนถามหนูนะว่าอ่ารอบที่แล้วที่หนูลงคลิปไปรอบที่แล้วว่าอยากได้เงาะถอดรูปนะคะตอนนี้หนูได้มาแล้วนะคะเงาะถอดรูปหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพลายชมพูนะคะท่านผู้ชมใบใต้ของเขาเนี่ยเวลาเราเอามือเข้าไปเนี่ยมันจะเห็นมือเราเลยนะเขาเขาจะบางๆนะตรงตรงไอ้ตัวสีชมพูเขาเนี่ยอันนี้หนูขายอยู่ที่ห้าร้อยนะคะท่านผู้ชมเงาะถอดรูปหรือพลายชมพูค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้หนูขายอยู่ที่ห้าร้อยนะคะเนี่ยสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมคะอยากได้ก็ทักมาสอบถามหนูนะคะหรือว่าอยากได้แบบไหนหรือหรืออ่าบอนสีชนิดไหนอย่างเงี้ยโทรมาสอบถามหนูได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ ของคือของซื้อของขายนะคะถามได้ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าทับทับทิมชมพูหรือสวยมากค่ะฟอร์มเขาดูดิ ฟอร์มเขาใหญ่ๆเลยค่ะอันนี้หนูขายอยู่ที่สามร้อยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ขายอยู่ที่สามร้อยค่ะสวยมาก เขาจะเป็นก้านดำนะคะถ้าก้านดำของถ้าก้านดำเนี่ยแข็งแรงค่ะก้านของเขาจะแข็งแรงมากนะคะท่านผู้ชม สวยๆเลยค่ะเนี่ย สวยๆเลย อันนี้ชายชนนะคะเขากัดสีบ้างแล้วนะคะเนี่ยกัดสีบ้างแล้วนะคะนิดนึงค่ะอันนี้หนูขายอยู่ที่พันห้านะคะสี่ใบ หนูขายอยู่ที่พันห้าค่ะสนใจก็ทักมานะคะสอบถามหนูได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้สตรอเบอรี่สตาร์นะคะอันนี้หนูขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชมสตรอเบอรี่สตาร์อันนี้หนูขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ สวยๆเลยค่ะเนี่ยกำลังกัดสีงามๆ <laughs> ไปเข้าไปดูข้างในกันค่ะท่านผู้ชมมีอีกที่หนึ่งนะคะแฟนหนูพาไปดูค่ะ ค่ะอันนี้เป็น New Wave นะคะ New Wave สวยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าเรามองถ้าเรามองตรงแสงแดดนะเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะเขาจะเป็นสีเหลืองสวยมากๆเลยอันนี้หนูขายอยู่ที่สามร้อยนะคะท่านผู้ชมสวยมากๆเลยค่ะเนี่ย New Wave สามร้อยนะคะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นเรือนลาหุนนะคะอันนี้เป็นเรือนลาหุนอันนี้หนูขายอยู่ที่สี่ร้อยนะคะเพราะว่าเขามีหลายต้นนะคะท่านผู้ชมอันนี้อยู่ที่สี่ร้อยเขามีหลายต้นค่ะเรือนลาหุนเขายังไม่กัดสีนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เรือนลาหุนหนูขายอยู่ที่สี่ร้อยค่ะ สี่ร้อย อันนี้เป็น อันนี้เป็น Bubble Red นะคะ อันนี้เป็น baby Bubble Red นะคะ อันนี้หนูขายอยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ Bubble Red นี่นะคะ หนูขายอยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ Bubble Red สวยๆเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้ไม้ป่าก้านดำ เขามีอยู่สองใบนะคะท่านผู้ชมคะสวยๆเลยค่ะ อันนี้หนูขายอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ไม้ป่าก้านดำค่ะท่านผู้ชมคะ อยู่ที่แปดสิบบาท อันนี้เป็นทับทิมชมพูนะคะ เป็นเบบีต้นทับทิมชมพูเมื่อกี้ที่หนูให้ดูเมื่อกี้นะคะ อันนี้หนูขายห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชม อันนี้หนูขายอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นฮกหลงค่ะ ยังไม่กัดสีนะคะท่านผู้ชม ฮกหลงยังไม่กัดสี อันนี้หนูขายอยู่ที่ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม ยังไม่กัดสีนะคะ แต่เขามีหัวนะ แต่เขามีหัวแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็เป็นอันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นฮกหลงเหมือนกัน นี่สวยๆเลยนะคะ อันนี้ฮกหลงเหมือนกันนะคะ อันนี้หนูขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะท่านผู้ชม สวยๆเลยนะคะสามร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชม นี่อันนี้ก็ฮกหลงเหมือนกันค่ะ อันนี้ฮกหลงหนูก็ขายอยู่ที่สามร้อยเหมือนกันนะคะ อันนี้สามร้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ทักมาสอบถามหนูได้เลยนะคะ อันนี้อันนี้เป็นนกกระทานะคะ อันนี้นกกระทาหนูขายอยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ นกกระทาแปดสิบบาทนะคะ ก็อันนี้เป็นอีเหนา อีเหนา อันนี้มันมีสามต้นนะ มีหัวนะคะท่านผู้ชม นี่เขากำลังจะแทงยอดอีกยอดหนึ่งแล้วนะเนี่ย นี่อันนี้หนูขายอยู่ที่แปดสิบบาทเหมือนกัน เป็นไม้มีหัวค่ะ ถ้าเราไปใส่กระถางเปลี่ยนใหม่นี่เขาจะออกเยอะมาก เป็นฟอร์มใหญ่มากนะคะ นี่หนูขายแปดสิบบาทเหมือนกัน อันนี้เป็นอ่าเป็นเบบีเองนะคะ นี่เขามีอยู่สองใบ อันนี้หนูขายอยู่ที่ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ นี่ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเรืองลาหุนหรือว่าหรือว่าฮกหลงนะคะท่านผู้ชม แต่มองแล้วน่าจะเป็นเรือนลาหุนนะคะ ถ้าหนูจำไม่ผิดเนาะ เพราะว่าหนูแยกไปมันหลายกระถางหนูก็จำผิดบ้างถูกบ้างอะ <laughs> เนี่ย อันนี้หนูขายอยู่ที่สองร้อยนะคะ นี่เขากำลังมีเบบีของเขาออกออกแล้วนะคะ เบบีของเขาสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ อันนี้เป็นบอนดำเมจิกนะคะ นี่ยิ่งถ้าเราตากแดดมากเท่าไหร่นะสีเขาจะดำมากเท่านั้นนะคะ อันนี้หนูขายอยู่ที่ร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชมคะ นี่บอนดำเมจิกสวยๆเลยค่ะ นี่สวยๆเลย บอนดำเมจิก นี่ สวยๆเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นชมพูอันดามันนะคะท่านผู้ชมอันนี้หนูขายอยู่ที่แปดสิบเหมือนกันค่ะ ชมพูอันดามันนะคะนี่ขายอยู่ที่แปดสิบเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นไม้นำเข้านะคะเป็นเอ่อ เป็นเวนติโอนะคะเป็นไม้นำเข้าไม้ฟอกอากาศนะคะถ้าสมมุติว่าเขาโตมานี่เขาจะฟอร์มใหญ่มากใบเขาจะใหญ่มากนะคะแล้วเขาจะสวยมากๆเลยนะคะอันนี้หนูขายอยู่ที่ อันนี้หนูขายอยู่ที่สามร้อยนะคะ นี่สวยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้หนูขายอยู่ที่สามร้อยจ้า แล้วก็มาตรงไม้ฟอกอากาศนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นอ่าเป็นจันหอมนะคะท่านผู้ชมอันนี้หนูขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะคือเขาหอมจริงๆนะคะรากเขาก็หอมนะคะหอมหอมทุกอย่างเลยอันนี้ เสน่ห์เขาเรียกเสน่ห์จันหอมหรือจันหอมนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นจันนาคค่ะ อันนี้เป็นจันนาคนะคะเป็นตระกูลไม้ฟอกอากาศเหมือนกันนะคะเป็นจันนาคถ้าเราตากแดดเขามากเท่าไหร่สีเขาจะเป็นสนิมมากเท่านั้นนะคะสีเขาจะสวยมากๆอันนี้หนูขายอยู่ที่ห้าร้อยนะคะท่านผู้ชมคะ อันนี้เป็นกวักมรกตดำค่ะ กวักมรกตดำนะคะอันนี้หนูขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะเขามีเขามีหลายต้นมากนะคะท่านผู้ชมนี่ดูเลยหัวใหญ่ๆเลยค่ะเขามีหลายต้นมากแต่หนูขี้เกียจผ่านะคะหนูก็เลยไม่ได้ผ่าเขานะคะท่านผู้ชม นี่หนูขี้เกียจผ่าเขาก็เลยไม่ได้ผ่าเขานะคะ อันนี้เป็นออมชมพูนะคะออมชมพูหนูขายอยู่ที่สองร้อยนะคะท่านผู้ชม ออมชมพูสวยๆเลยดูดิกำลังน่ารักตะมุตะมิเลย แล้วก็อันนี้ อันนี้จะเป็นหมากแคะนะคะหมากแคะนี้หนูขายอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะหมากแคะคือเขาจะไม่โตค่ะเหมาะสำหรับที่จะเป็นของขวัญปีใหม่หรืออะไรอย่างนี้ได้เขาเป็นไม้ที่ไม่โตนะคะท่านผู้ชม นี่อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันแดงค่ะเขาจะหอมมากแม้แต่ก้านแต่ใบแต่รากของเขาจะหอมมากนะคะเสน่ห์จันแดงปลูกไว้มันเป็นอ่าไม้ไม้มหาเสน่ห์ค่ะปลูกไว้ติดบ้านไว้นะคะนี่สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกตนะคะกวักมรกตสวยๆเลยค่ะ ก็อันนี้เป็นเฟิร์นข้าหลวง นี่นะคะเฟิร์นข้าหลวงต้นนี้หนูขายอยู่ที่ร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชม เฟิร์นข้าหลวงขายอยู่ที่ร้อยห้าสิบทุกต้นนะคะมีอยู่สามต้นค่ะท่านผู้ชม สวยๆเลยหนูขายอยู่ที่ร้อยห้าสิบนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ อันนี้เป็นออมเงินออมเงินอันนี้หนูขายอยู่ที่สองร้อยนะคะ ออมเงินกับออมชมพูเขาเขาจะคล้ายๆกันค่ะอันนี้ออมชมพูอันนี้เขาเรียกออมเงินนะคะท่านผู้ชม สวยมากเลย ค่ะก็อันนี้เป็นไก่ราชาวดีนะคะ ไก่ราชาวดีค่ะอันนี้เป็นแม่พันธุ์เขานะคะอันนี้เป็นลูกเขานะคะอันนี้ลูกเขาไก่ราชาวดีเหมือนกันค่ะอันนี้กำลังจะกัดสีนะคะอันนี้ อันนี้เอาขายอยู่ที่สี่ร้อยนะคะ อยู่ที่สี่ร้อยค่ะเนี่ยก็จะมีอยู่สามสี่ใบนะคะนี่กำลังจะกัดสีเลยค่ะ นี่นะคะ มีสี่ใบนะคะ สามสี่ใบค่ะไก่ราชาวดีค่ะสวยๆเลยนะถ้าเขากัดสีแล้ว อันนี้นะคะถ้าเขากัดสีแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยอันนี้หนูขายสี่ร้อยแต่ต้นนี้หนูไม่ขายนะคะอันนี้หนูเป็นแม่พันธุ์ของหนูนะเนี่ย สวยๆเลยเนาะ เนี่ยถ้าเป็นต้นนี้หนูก็จะขายที่สี่ร้อยอันนี้ลูกของเขานะคะ นี่ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะท่านผู้ชม นี่ ตามนี้เลยนะคะสวยๆเลยค่ะนี่ จ้ะ ค่ะก็หลังจากที่เราพามาดูบอนสีกันแล้วนะคะถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ทักมาสอบถามหนูได้นะคะก็ ราคาก็ตามที่หนูบอกไปนะคะก็จับต้องกันได้นะคะมีห้าสิบมีแปดสิบมีร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยไม่เกินห้าร้อยค่ะของหนู แล้วก็เป็นไม้ที่แข็งแรงด้วยนะคะก็สนใจก็ทักมาสอบถามหนูได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ